หลอตต่อไปครับหลอตที่ห้าสิบครับ เป็นผลงานของพรชัยใจมาครับ ราคาเริ่มต้นนะครับอยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่น บาทครับ หมายเลขห้าสิบเก้าครับ หนึ่งแสนสองหมื่น บาทครับ หมายเลขเก้าสิบเก้าครับ หนึ่งแสนสามหมื่น บาทครับ หมายเลขห้าสิบเก้าครับ หนึ่งแสนสี่หมื่น บาทครับ หนึ่งแสนสี่หมื่น บาทนับครั้งที่หนึ่งครับ หนึ่งแสนสี่หมื่น บาทนับครั้งที่สองครับหมายเลขเก้าสิบเก้าครับ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทครับ หมายเลขห้าสิบเก้าครับ หนึ่งแสนหกหมื่น บาทครับ หนึ่งแสนหกหมื่น บาทนับครั้งที่หนึ่งครับ หนึ่งแสนหกหมื่น บาทนับครั้งที่สองครับหมายเลขเก้าสิบเก้าครับ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น บาทครับ หมายเลขห้าสิบเก้าครับ หนึ่งแสนแปดหมื่น บาทครับ หนึ่งแสนแปดหมื่น บาทนับครั้งที่หนึ่งครับ หนึ่งแสนแปดหมื่น บาทนับครั้งที่สองครับหมายเลขเก้าสิบเก้าครับ หนึ่งแสนเก้าหมื่น บาทครับ หนึ่งแสนเก้าหมื่น บาทนับครั้งที่หนึ่งครับ หนึ่งแสนเก้าหมื่น บาทนับครั้งที่สองครับและ หนึ่งแสนเก้าหมื่น บาทนับครั้งที่ สามครับยินดีด้วยครับกับหมายเลขเก้าสิบเก้านะครับ